วันนี้จะพาไปหาสาวในเมืองกันนะทุกคน ตามผมมาเลย let's go โอ้รถสวยจังเลยอ่ะ พี่เป็นเศรษฐีเยอรมันอยู่แล้วน้อง รถพี่คันละร้อยล้านเลยนะน้อง นี่รถพี่อ่ะโคตรหรูเลยนะ สามารถนั่งหลังได้ด้วยอะน้อง สนใจรถพี่ไหมครับ สดสวย ไปบ้านพี่ไหมครับ สดสวย ไปค่ะพี่ชายสุดหล่อ ตามพี่มาได้เลยนะครับ สุดสวย ขึ้นรถพี่ได้เลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจว่าจะไปกับชายคนนั้นหรือไม่ แต่แล้วเธอก็ได้คิดว่าไปดีกว่า เพราะไหนๆฉันก็ไม่มีแฟนแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้หญิงนั้นมักจะเลือกคนที่ภายนอก เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูแลเขาให้ดี นี่คือคำคมจากซันนี่ไม่มีอะไรทำนะทุกคน